มาเอ้ยต่อหน้าต่อเอาเอาละฮะขอกล่าวสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้เรามาเล่นเซิร์ฟเวอร์ อาร์ ซี เอส ซี นะครับผมก็หรือว่า Counter Strike C นั่นแหละเออประมาณนี้นะฮะก็เป็นเซิร์ฟเวอร์แนวอ่า MineZ ครับผมแต่ว่าเป็นปืนของ CSGO ทั้งหมดเลยนะครับใช่ป่าวะน่าจะใช่นะเออนะครับผมก็ เสียงลมผมก็จะเข้าไปเยอะหน่อยแอดมินบอกว่าโอ้โหคุณเร็วเอาเสียงพัดลมออกไปด้วยผมไม่ใช่เสียงพัดลมนะเสียงผมนี่แหละนะครับผมเลย <laughs> เออแล้วก็ คือไมค์ผมเป็นไมค์กากๆไงเออไมค์ตลาดข้างถนนนะฮะไมค์อันละยี่สิบบาทนะครับผมก็เลยนะ เสียงก็ตามไปตามกรรมไปนะฮะโอเคไม่เป็นไรแต่ว่าเดี๋ยวเอาคอมใหม่เอาไมค์ใหม่แต่ว่าเอาไมค์ใหม่ก่อนเลยฮะเออนั่นแหละ เอาละฮะเราจะมาเริ่มรีวิวกันเลยดีกว่าครับผมก็เบื้องต้นก็คือเซิร์ฟเวอร์นี้นี่เป็น Minecraft เวอร์ชัน หนึ่งจุดเจ็ด ถึง หนึ่งจุดแปด นะฮะ อันนี้ก็เป็นกล่อง กล่องอะไรวะ มันแจกของอ๋ออ๋อโนวา อ๋อ มีปืนโนวาอยู่ครับผมนะฮะ โนวามาเป็นมอไซค์ด้วยเอ้า แล้วมีนัดเดียวแล้วตัวยิงไปแล้วด้วย โอ้มีปืนมีปืนมีปืนอยู่แต่ว่าลายลายนี้มันจะมองยากนิดนึงนะฮะ โอเค texture นี้ texture pack นี้ทีมงานสร้างโมเดลเองทั้งหมดนะผม resource pack แบบ CSGO มีแค่เซิร์ฟนี้เซิร์ฟเดียวเท่านั้นนะฮะเท่านั้นเซิร์ฟเดียวเท่านั้นนะครับผมโอเคเซิร์ฟไหนมีเหมือนเซิร์ฟนี้แปลว่ามันก๊อปมาจากเซิร์ฟผมนะโอเคก็บอกไว้นะฮะ เอาละอันนี้ก็ ข่าวที่ควรรู้เลยต้องถามไอ้ต้องอ่านไม่ใช่ต้องถาม อันนี้คือรายชื่อแอดมินนะผมก็มาดูกันได้เดี๋ยวมันต้องวาร์ปไปด้วยเหรอ อะไรวะอ๋อนี่คือห้องแลกของนะฮะก็สามารถมาเกียนเอ้ยมาแลกของกันได้ครับผมโอเคโอ้โหแนะนำซะเยี่ยเลยนะฮะเยี่ยเลยก็ไม่ต้องถามว่าคืออะไรนะฮะเยี่ยนั่นแหละนะโอเควิธีการขึ้นไปชาวล็อกครับผมนะฮะ ทางนี้ครับเอ้ยวิชาเอ้ยวิธีการเข้าแบบชาวล็อก มันไม่มีเสียงเออใช่ปะมีดิต้องมีต้องมีเดี๋ยวลองก่อน ไม่เออวะโอเคผม อัปเดตใหม่สิบสี่หนึ่งห้าเอ้ยหกศูนย์นะฮะก็จะเป็นปืนลายประมาณนี้เนี่ยผมนี่ฮะอ่าเป็นปืนลาย CSGO เว้ยเออนะฮะอันนี้ก็ เป็นจุดวาร์ปต่างๆครับ resource pack แบบอ๋อนี้กว่าไปแล้วนี่ว่าโอเค หุยมีชุดนี้เว้ย มีชุดนี้เว้ยเออเยี่ยมเยี่ยมกูสมูทด็อก ทำไมใส่ไม่ได้จ๊ะ อ้าวทำไมใส่ไม่ได้วะ กอดสี่เลเวลเจ็ดสิบเดี๋ยวเดี๋ยวไม่มีเลเวล เดี๋ยวต้องมีเลเวลด้วยเหรอ โอ้เดี๋ยวค่อยไปเก็บเวลก็ได้มีกล่องให้สุ่มด้วยสุ่มแม่งเลย เอาอันนี้ อ่าจะรองเท้าซาบอทอันนี้ เอ้ย อันอันนี้วันที่อะไรวะวันนี้วันที่สิบห้านะฮะป้าบ เฮ้ยได้หมวกเดี๋ยวเดี๋ยวเหลือกางเกงเหลือกางเกงกางเกงก็ วันเด็กวันที่สิบสี่เราเปิดไปแล้วด้วยนี่ครับ สิบสามสิบห้าไปแล้วสิบห้าไปแล้วสิบสี่ก็เปิดไปแล้ว อ่าเอาเป็นวันเกิดผมแล้วกันวันที่สิบเอ็ดครับป้าบได้เลยวะโอ้โหได้หมวกแม่ง มันเกิดกูนี่โอ้โหดีเหลือเกินนะฮะโอ้โหเอาอีกกล่องนึงป้าบ ซุยเอาเลขอะไรดีซุยเอาเลขอะไรดีหนึ่งถึงยี่สิบเจ็ด สิบหกฮะปาบได้เสื้อครับผมโอเคอีกอันหนึ่งฮะ เลือกเองอ่ะเลือกสี่เอ้ยได้กางเกงแล้วเว้ย เอาเป็น ยี่สิบเจ็ดนะฮะได้หัว อ่าเอาอะไรเอาอะไรสุดท้ายละ สิบเก้านะครับ ได้แล้วปะ มันได้ซ้ำมาดิเออไม่เป็นไรช่างมันครับเพราะเราใส่ไม่ได้ครับเลเวลไม่ถึง <laughs> เสียใจนะฮะเก็บก่อนเก็บก่อน ชุดทหารแล้วไม่ไม่ไม่เลเวลไม่ถึง เดี๋ยว เลเวลไม่ถึง กำเบยเออกำเบยนะฮะ เก็บก่อนแล้วก็นำปืนมาได้ครับผมโอเค ปืนไหนไม่รู้อะเอากระสุนมาไม่ให้หมดเลยฮะ เราจับปืนไปทุกปืนเลยครับผมนะฮะตายช่างแม่งนะฮะโอเคไม่เป็นไรไม่ว่ากันนะฮะ พี เก้าสิบ เออ เอา พี เก้าสิบ มาด้วยครับแล้วก็ sniper เออนี่แล้วก็ เอ เค ไว้ตรงนี้ให้หมดครับ เอาอย่างงี้ฮะ อ่า เดี๋ยวนะ ผมตายแล้วตกไหมเออตายแล้วตกไหม เพราะว่าเราไม่รู้ไงว่ามันตายแล้วตกหรือเปล่านะฮะ อุ้ย โอ้โหแม่งดีด้วย เยี่ยมไม่ตกอ่ะไม่ตกก็ดีดิอ๋อสุดยอดนะฮะเราเป็นพรีเมียมเว้ยเออรวยกันงี้แหละคนรวยนะฮะ เชดคลังเก็บของยังไม่ไปให้ผมนะฮะเว็บเติมเงินใส่พีเซิร์ฟไว้ในเว็บเลยฮะช่องก็คือช่องเว็บนั่นแหละฮะโอเค random สุ่มสุ่มจุดตาย แต่ของไม่ตกยิง no drop ครับผมแล้วก็ room store ห้องเก็บของครับ แล้วก็ กดตัวสุดท้ายนะไปยังเว็บ อันไหนวะ กดคลิกป้ายถ้าใครไม่รู้โอเคอืม เอาละอันนี้อะไรวะ วิธีไม่ต้องรอ texture ให้โหลดให้กด อี เอส ซี โหลดเสร็จก็จะขึ้นนะฮะ วิธีไม่ต้องรอ texture โหลดให้กด อี เอส ซี โหลดเสร็จก็จะขึ้นออกคือแบบว่าให้คุณกดออกนี้ไปเลยนะครับผมแต่ว่าผมไม่แนะนำเท่าไหร่นะ texture pack ไม่ขึ้นปิดสแกนไวรัสอันนี้คือวิธีการแบบว่าคือถ้าเกิดคุณ resource pack ไม่ติดก็มาอ่านตรงนี้กันได้นะฮะอันนี้เป็น Garena Talk Talk ครับผมนี่ ถ้าโหลด texture แล้วเด้งให้เปลี่ยนเป็น หนึ่งจุดแปด นะครับ อันนี้ผมใช้ หนึ่งจุดแปด เข้ามานะแต่ว่า หนึ่งจุดเจ็ด ก็เข้าได้ สร้างทีมครีเอทีฟก่อนไม่รู้มีคนสร้างไหมยังวะ อ่าเป็นคนกากอีกแล้วนะครับโอเคด้านในนี้ คลิกเพื่อดูตังค์โอ้โห นี่ ทำไมเงินเยอะขนาดนี้สิบล้านเลยเหรอเงินฝากธนาคารหนึ่งกีบ โหเรียกเป็นกีบไปเหรอนี่อยู่ประเทศลาวปะเนี่ย <laughs> เออไปไหนซุยขี้อ่ะ เหรอโอเคผมกินน้ำผลไม้ก่อนนะหิว ดอยคำมันอ๋อนี่ทิปโก้นะครับทิปโก้ โฆษณานิดนึงนะ อันนี้เลยวะ เอ ที เอ็ม ถอนเงินอ๋อมีมีระบบถอนเงินด้วยนะครับ แล้วอันนี้มันอะไรมันพันกันมั่วหมดเลยวะเนี่ย เชดเอเมดคิดด้วยสุดยอด เอาห้องด้านในมีปืนมีเกาะ ระดับห้าเติมบัตรหนึ่งร้อยห้าสิบทูรับฟรีอ๋อนี่คือได้สามอย่างนี้นะฮะโอ้ ปืนพก เอ็ม พี เก้า เอ้ยไม่ใช่ปืนพกปืนกลฮะ สามร้อยรับฟรีคือถ้าเกิดคุณเติมหนึ่งร้อยห้าสิบบาทขึ้นไปนี่ก็จะได้โปรโมชั่นแล้วนะฮะนี่ Nvidia Armor Six Hour จี เอส ซี เนี่ย ซี เอส ซี เออระดับสิบห้าแล้วก็ เติมบัตรห้าร้อยรับฟรีนี่ครับห้าอย่างนี้นะฮะ มีปืนสองกระบอกครับผมแล้วก็ อันนี้ปืนกระบอกเดียวเว้ยห้าคนแรกรับของพิเศษไปอันนี้คือปืนน่าจะแรงอยู่นะฮะ อันนี้เติมบัตร หนึ่งพัน ฟรี Barrett นะครับผมแล้วก็ปืน เอ เค ฮะ ลายอะไรบ้าง เซนเพนเซนเป็ดเซนเป็ด เซนเป็ดเซนเป็ดเซนเป็ดแม่งเลยเซนเพนนะฮะ โอเคแล้วก็เป็น medical kit แล้วก็เกาะเฮอร์รี่ฮะเฮอร์รี่ซาบอตนะฮะไปดีกว่าเว้ย เอาละครับผมแล้วก็เดี๋ยวเราจะเริ่มเล่นกันแล้วนะฮะเดี๋ยวขอเดินดูรอบๆก่อนว่ามีที่ไหนที่เรายังไม่ได้ไปหรือเปล่านะครับอันนี้อะไรวะ เปลี่ยนยศ เปลี่ยน yes บ้านยศเนี่ยไม่ใช่บ้าน yes นะจ๊ะโอเคอันนี้ก็ ยศต่างๆใช้เงินเพื่อซื้อผมนะครับค่าคนต่างๆกิจกรรมเปิดกล่องสุ่มของโปรโมชั่นต่างๆยศ no rank free kick เดี๋ยวเป็นพรีเมียมเดี๋ยวก็ดีแล้วนี่ เมนู ซี เอ ส โก rank ซี เอส โก rank ยศต่างๆคลิกครับ ดูสถานะตัวเองเราเป็นอะไรวะเราเป็นยศอะไรอยู่อะ ยศอะไรไม่รู้ครับ The Global Elite เขาไม่ก็สวยเอ้ยง่วงเว้ยโคตรง่วงเลยเฮ้ยโหนี่บ่ายสองแล้วง่วงจังวะ แม่ โอเคผมนี่อะไรวะ อันนี้เป็น ร้านขายของฮะ ก็ด้านในก็จะมีไอ้หน้าจืดเนี่ยไอ้จูจืดอยู่นี่นะไอ้จูจืดชั้นหนึ่งขายปืนต่างๆครับผมชั้นสองคาสิโนเข้าได้ทุกคนครับชั้นสามขายกล่องสุ่มเข้าได้ทุกคนนะชั้นสี่คาสิโนเข้าได้เฉพาะพรีเมียม เฮ้ยหรูว่ะ เฮ้ยหรูนี่มันห้างวะเนี่ย ชั้นสองร้านคาสิโนอันนี้คือร้านปืนนะฮะ ร้านปืน อ๋อนี่คืออ๋อนี่คือร้านขายปืนนะครับโอเคแล้วเราไปดูด้านบนดีกว่าฮะด้านบนนี่มีคาสิโนใช่ไหม เยี่ยม อันนี้คือขายกล่องสุ่ม แม่งนี่มันห้างปะเนี่ยอะไรวะ อ๋อ อ๋อเมนู เป็นเคสมันนี่ เจ็ดพันกีบลองเปิดดูครับ จะได้อะไรกันอ๋อคือแบบเป็นสุ่มเงินเหรออ๋ออะไรประมาณนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวอุ้ยได้ห้าพันเราเราเสียไปเท่าไหร่วะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ยมันนี่ โอ้โหแม่ง เสียไปเจ็ดพันได้มาแค่ห้าพัน what the fuck อะไรวะ มีดูสถานะตัวเอง ร้านกล่องสุ่มชุดเกราะ กล่องสุ่มแบบได้ปืน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะได้ของโหด เราไม่มี permission นะ สำหรับพรีเมียมเราก็เป็นพรีเมียมไม่ใช่เหรอวะ เนี่ยกูก็พรีเมียมนะเนี่ย อันนี้อะไรครับ ห้าพันกีบ ลองเปิดดูฮะจะได้อะไรเรามาดูกันเลย เอาชุดเกราะอะไรก็ได้นะอย่างหนึ่งอะเอาที่มันแบบไม่มีเลเวลอะ เอ้ยได้อยู่ เยี่ยม เราเลเวลยังไม่ถึงนะฮะช่างมันนะผมนี่คือระบบอ่ากล่องสุ่ม เมนู เอ ที เอ็ม ถอนเงินร้านขายปืนขายยาอ๋อคลิกตรงนี้ได้เลยเหรอ อ๋อ คือไม่ต้องไปตรงนู้นก็ได้นะครับ เรามาตรงนี้ก็ได้นะครับ โอเคประมาณนี้ เมนเมนูจุด warp ต่างๆ เอออ๋อเล่นตรงนี้ได้เลยเหรอ ซี เอส โก rank นี่คือมี rank บอกนะฮะ โอเคผม แล้วเล่นคาสิโนไงวะ เดี๋ยวเดี๋ยวคาสิโน เดี๋ยวเราไปดูคาสิโนก่อนนะครับแป๊บหนึ่ง คาสิโนไม่เห็นมีเลยเว้ย เราก็พรีเมียมขึ้นมาแล้วฮะ ไหนคาสิโนวะ ไหนเรามาลองเล่นคาสิโนหน่อยดิ ลงของใหม่ๆทุกหนึ่งหนึ่งสัปดาห์ทุกหนึ่งหนึ่งสัปดาห์ทุกทุกทุกหนึ่งสัปดาห์ กล่องสุ่ม อ๋อ นี่คือคาสิโนเหรอ โอ้โอ้โห เสียเสียสามหมื่นห้าเลย เดี๋ยวเดี๋ยว bandage ไม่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  What the fuck เก็บไป โอเคผมเก็บของไปฮะ โอเค เราไปเริ่มเล่นกันเลยดีกว่าเว้ย ไปฟาร์มคงฟาร์มของให้สบายใจเฉิมกันดีกว่าฮะ play random แล้วเว้ย โอเค เรากินน้ำผลไม้ก่อนฮะ หวังว่าคงจะไม่มีคนมายิงเรานะฮะ โอเค แต่เราต้องเลือกปืนที่เหมาะกับตัวเราก่อน เอ ดับเบิลยู พี เอา headshot ห้าร้อย ถ้าโดนตัว หนึ่งร้อยห้าสิบ ครับ อันนี้ headshot สามร้อยห้าสิบ เอ เค สามร้อยแปด ทำไมอันนี้แรงจังวะ โคตรแรงอะ แม่งโคตรของโคตรแรงอะจริง เออ นี่แรงสุดแล้ว แล้วก็จะเอาปืนที่แรงสุดไว้กับมือเรานะฮะ เออ headshot headshot เลย เออ ถ้าเกิดเราไม่เล็งก็ยิงโดนปะวะ อ๋อ ยิงไม่ค่อยโดนฮะ ยิงโดนอย่างนี้โดนแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ โอเค เราไปฟาร์มของกันดูดีกว่าผมว่าเซิร์ฟเวอร์นี้นี่มันจะฟาร์มของยากขนาดไหน เออ ไปดูกันเลย อย่าตามมา ไม่ชอบ ไม่ชอบคนตาม ยังอีก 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 เอาบอ เอาบอฮะ โอเค ขึ้นไปด้านบนฮะ ลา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 ไอ้ทางนู้นสวยดีเว้ย เอาเอานึกว่าจะตกอะไรวะ อ๋อ สะพานมันแตก สะพานมันแตกอย่างนี้เลยเหรอ โอ้ โอเค อ่ะเบลเบลเบลโอเค ตอนนี้ผมมีมีด Karambit Fade อยู่ฮะ ซึ่ง damage แม่งกากมาก บอกเลยว่ากากสุดๆ เออ เดี๋ยวนะ โอเค เราไปเปิดกล่องด้านในนี้ดูดีกว่าฮะ ยังไม่เปิดกล่องสักกล่องเลย ได้หมวก Golden Helmet มาฮะ อันเนี้ย อันไหนจะดีกว่ากันวะ อ๋อไอ้หมวกนี้ดีกว่าเว้ย แล้วหมวกที่มันให้เรา ให้ให้เราใส่นี่มันเป็นหมวกอะไรวะ เป็นเป็นหมวกอะไร เป็นหมวกอะไร เป็นหมวกอะไร อุ้ย โอ้โห ทั้งตัว ทั้งตัวมึงจะโหดไปแล้ว โหดไปแล้ว ตายยัง ตายยัง ตายได้ยัง โอเค อุ้ย มันทำอะไรเราไม่ได้เหรอ แอดมิน ผมมีก๊อตเปล่า ผมมีก๊อตเปล่า ทำไมเรา เราโดนตีไม่เป็นไรวะ custom gorilla เยี่ยม เรามีก๊อตป่าวะ ลองพิมพ์ที เออ ลองพิมพ์ที ทำไมเราโดนตีไม่เป็นไรวะ หรือว่าซอมบี้มันตีเราไม่ได้ อ๋ออ๋ออ๋อ อ๋อ ทำไมซอมบี้มันตีเราไม่ได้วะ ทำไมตีไม่ได้ เออ ดี ดี อย่างนี้ก็ดีดิ เออ น่าจะยิงได้แค่คนนะฮะ โอเค ทำไมซอมบี้ตีเราไม่เข้าวะ ทำไมซอมบี้ตีผมไม่เข้า มอนมัน bug มั้งอ๋อโอเคมอนมัน bug ก็ดีผมจะได้ฟาร์มของมันๆเลยฮะอย่างงี้ นี่อะไรวะ ได้เป็นเอ่อเป็นกางเกง กางเกงอะไรวะอันนี้กางเกงเหล็กปะ diamond เอา diamond ไว้เลยฮะ dropper อ๋อนี่คือมีดผีเสื้อผมมีดพับนะฮะ เอาไปเล่นแบบว่าพับโชว์ได้อะไรอย่างงี้นี่ฮะเขาเรียกว่าอะไรวะเล่นมีดอะเออเล่นมีดเคยเห็นไหมลองไป search ดูว่าผมเล่นมีดเท่ดีฮะ อยู่ no drop เออเดี๋ยว no drop ค่อยไป no drop เดี๋ยวเจอกันนะฮะเรามาฟาร์มของให้ดูก่อนว่าของมันจะ drop อะไรประมาณไหนนะฮะแล้วก็เดี๋ยวจะไปจบกันที่ no drop ปึ๊บ ขนม ขนมนมเนยขอแดกก่อนนะหิว เอาเดี๋ยวเดี๋ยว เมาส์ผมมันอุ้ย ใครยิงใครยิงจะไฟแม่นบอ จะไฟแม่นบอ อย่าโอเค ใครยิงเราวะ อย่าให้รู้นะไอ้สอง เดี๋ยวจะโดนไม่ใช่น้อย เออ อุ้ยเอ้ย ใครวะ หรือเราเป็นไรอะ เราเป็นไรฮะ อ๋อซอมบี้มันตีเหรออ๋อไอเรานึกว่าคนยิงเราโอ้โหตกใจเลยนะฮะแม่ง เดี๋ยวมันจะเยอะเกินไปแล้วต้องจัดปืนกลแล้วอย่างงี้ Come on man come on come on come on man ยิงกันให้กระตูแตกเสียงประตูแตกวันนี้เสียงประตูแตกวันนี้ โอ้โหด้านในนี้อย่างเยอะต้องกาดเลยงี้ยิงแม่งยิงหัวยิงหัวยิงหัว เป็นไงตายไปกากโอเคเปิดกล่อง ได้ stone sword มา อุ้ยใคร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  ใครใครมาดิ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  ใครบังอาจมายิงเราฮะ ได้อะไรบ้างวะเนี่ย อันนี้ไม่เอา stone sword ไม่เอาครับ กระสุนอาหาร เออยิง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 เอามันบอเอาเอาใช่ไหมได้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  เออ headshot หัวแตกหัวแตกไปโอเค ลั่นแจ๊ะลั่นแจ๊ะ โอเคผมก็เมื่อกี้เขาไม่มีชุดเกราะไงเออเลยสู้เราเลยสู้เราไม่ได้นะฮะ อ๋อเมื่อกี้ลอยธนูอ่ะ โอ้โหธนูเต็มไปหมดเลยฮะ มีที่ซ่อมของไหมอ่ะไม่รู้ดิฮะไม่ใช่แอดมิน <laughs> เออโอเค ได้เงินมายี่สิบสองกีบกับสอง อี เอ็กซ์ พี ตอนนี้เราเลเวลแปดเลยครับ ต้องทำให้ได้เลเวลเจ็ดสิบถึงจะใส่ชุดเกราะได้นะฮะแม่งต้องมานั่งไล่เก็บเวล เออว่ะเราก็ต้องไปที่มืดๆดิเออมันจะมีซอมบี้เยอะไงอ่าฉลาดความคิดเราผมก็วนตั้งนานนะ วนหาทางเข้าว่ามันเข้าทางไหนแม่งไม่มีทางเข้าโอ้โหตายแล้วคุณพระคุณเจ้า คุณพระช่วยโอเคเซิร์ฟเวอร์นี้ก็จะเป็นแนว MineZ ผสมกับ เอ็ม เอ็ม โอ นะครับเนื่องจากมันต้องใช้เลเวลในการไอ้นี่ด้วย ในการอ่าใส่ชุดเกราะเออประมาณนี้นะฮะ เออ ได้ยี่สิบยี่สิบเอ็ดกีบ เออตายตายตายไปเลยโอเค นะครับ ก็อยู่ทีมด้วยเถิด เราเกิดร่วมแดนไทย ได้เงินสิบห้ากีบกีบขอกินหน่อยนะ นมเปรี้ยวองุ่นแล้วทิปโก้เป็นนมเปรี้ยววะ ฮะ ทิปโก้นี่เอ้ยอ่าชอบเลยของชอบ ได้ อี เอ็กซ์ พี นี่ของชอบมันนี่สิน้อง มีคนตายตรงนี้นะฮะไปได้รองเท้า เยี่ยม โอเค โยนทิ้งไปฮะ Come on man Come on man ได้เลยครับ อ๋อคือเวลาเราเปิดกล่องนี้เราก็จะได้ อี เอ็กซ์ พี ด้วยนะครับผมโอเค Q player กากมากกาก เอาดิขอ reload ก่อน reload ก่อน reload ก่อน มันต้องเข้าด้านหลังแน่เลยเว้ย เออตายไปเออไอ้ปืนนี้มันยิงมันว่ะลองเปลี่ยนเป็น เอ เค ครับ เอ เค นี่ก็จะยิงช้าหน่อยหนึ่งหรือเปล่าไม่แน่ใจนะแต่ว่าน่าจะช้ากว่า พี เก้าสิบนะครับ มาเดมาเดมาเดเลเวลสิบแล้วเว้ยแต่กว่าจะถึงเลเวลเจ็ดสิบนี้มันยากเย็นแสนเข็ญแน่นอนฮะ ต้องมานั่งไล่เปิดกล่องไปเรื่อยๆแต่กล่องนี้มันก็ได้ อี เอ็กซ์ พี น้อยนะทีละนิดทีละหน่อยต้องรอตอนคืนไว้มันถึงจะเยอะนะฮะ Golden Helmet โอเค ออกไปด้านนอกดีกว่านะครับยิงก็ยิงกันอยู่สองคนนี่แหละนะครับโอเคสำหรับคนที่สนใจเซิร์ฟเวอร์นี้ก็สามารถมาเล่นกันได้ผมเป็นเซิร์ฟเวอร์ที่น่าเล่นเลยนะครับแล้วก็ปืนนี่ก็เท่ดีนะผมชอบนะชอบดีชอบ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  ชอบเลยโอเค เอาละเดี๋ยวอยากไปเมืองที่มีซอมบี้เยอะๆอะเมืองไหนวะ อืมอ๋อใต้นี้ไงใต้นี้ใต้นี้ เออแตก แตก เก็บ อี เอ็กซ์ พี ก่อนเลเวลสิบเอ็ดแล้วเว้ยเออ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  ยิงหัวนะฮะมันจะได้อ่าตายไวๆตายไวๆไอตัวเล็กมานี่เลยไอตัวเล็กตายไปเออ เยี่ยม เออ headshot ด้วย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 อุ้ยนัดละตัวเลยอะ damage นี่โอ้โห headshot สี่สิบห้าโอ้โห ตอบเลยว่าโหดมาก เออหัวแตกไปหัวแตกหัวแตกไป มันไม่มี อี เอ็กซ์ พี drop เลยอะ โอ้โห ไม่น่าเลย ไม่น่าเลย แล้วทับ back ได้ป่าวะ ขอลองนะฮะ back อ๋อเราทับ back ได้ครับผมโอเคฮะถ้าเกิดสมมุติว่าเราตายตรงไหนเราก็สามารถทับ back ได้นะฮะเป็นข้อดีของพรีเมียมเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกินยาก่อน อยู่ไหนจ๊ะ เออ headshot headshot ไปดิเออ headshot ไปดิแล้วก็ไปเก็บเลเวลต่อนะฮะ Hello guy เออโดนไฟไหม้ไปดิโดนไฟไหม้ไปดิโดนไฟไหม้ไปดิอุ้ยอุ้ยเจ็บเจ็บเจ็บร้อนแรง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 ฮะ มันอยู่ไหนอีกวะ ร้อนแรงร้อนแรงร้อนแรงเอ้ยมีน้ำ drop ด้วยน้ำ ขวดน้ำมากินดิ แครอทนี่แครอทหรอกนะ อยากให้ทำเมืองลงอ่ะพี่น็อตสุ่มแบบนี้จะยิงกันยังไง เมืองลงมันมันก็มี no drop ไม่ใช่เหรอ เออ no drop ก็มีนะฮะ เอาละฮะก็ เดี๋ยวเราไปเล่น no drop ดีกว่าไหมของก็ประมาณนี้ผมนะหลักการหาประมาณนี้เออโอเคเดี๋ยวเราไปเจอที่ no drop เลยเลยกันนะครับผมเยี่ยมที่ no drop ดีกว่าครับผมโอเคเจอกัน no drop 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 ดีกว่ามา no drop มามามา มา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 เลยมาเลยเราจะเอา เอ เค เนี่ยเป่าหัวมันนะฮะ เอ เค สี่สิบเจ็ด นีออนนีออนนีออนมาเลย มาเห็นชื่อแล้วเห็นชื่อแล้วมาเนี่ย เฮ้ยปีนขึ้นไปบนนี้ก่อนฮะ ถึงไหนวะได้ได้มานี่มานี่ Hello guy Hello guy ไม่โดนนะ Hello เฮ้ยเฮ้ยไม่โดนเฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวตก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  เหนื่อยวะแม่งแม่งกระตุกเมื่อกี้โอ้โหถ้าไม่กระตุกนี่แม่งตายห่าไปแล้วนะฮะ ยิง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 เฮ้ยคนคนเออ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 แตกแตก เดี๋ยวจะ ลบก่อนลบก่อน อยู่นี่อีกอยู่นี่อีก เออหัวแตกไปดิเออริวทีเอส part นี้ไม่โหดนะเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่โหดดิไม่กากนะเว้ยเออเดี๋ยวรู้เดี๋ยวรู้ มา Come on man come on man come on come on guy เออโดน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 เออหัวแตก หัวแตกแหกไปดิมึง ไหนวะไหนวะโดนนะโดนนะ โดนปะเนี่ยโดนปะเนี่ยโดนปะเนี่ยเอ้า กำเบยไม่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 มาเอ้ยต่อหน้าต่อเอ้าค้างอีกไอ้บ้าเอ้ยมาแล้วทีนี้จะไม่ยอมแล้วนะไอ้น้องชายโอ้ยอย่าเบิ้งกระตกดินี่ก็ปิดโกนคมแล้วเนี่ย เออดิ แล้วใครยิงมันมาเมื่อกี้ เออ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  เดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นไปด้านบนนะฮะ ถึงว่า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 โอเคมันทำไมเมาส์ผมมันโคตรเชี่ยเลยวะ เออแม่งโคตรกากเลยเมาส์อ่ะนะฮะ เดี๋ยวก่อนหาทางขึ้นแป๊บนึงเจอแล้ว ขึ้นตรงนี้ก็ได้วะ ขึ้นได้ปะ ขึ้นไม่ได้เหรอ ขึ้นไม่ได้เหรอเนี่ยโอเคได้อ้ว แม่งหลอยกันจังเลยตอนที่ผม เอ เอฟ เค อยู่เนี่ยเออเพิ่งว้าไปอย่างงี้แม่งหลอยกันจังมาเนี่ยเดี๋ยวจะจัดการให้น้องชอบหลอยมากใช่ไหม ชอบหลอยใช่ไหมชอบหลอยใช่ไหมเออเป็นไงล่ะมาจะหลอยใช่ไหมจะหลอยใช่ไหมอ้าว what the fuck โอเคเปลี่ยนปืนฮะเป็นปืนเลยดีวะ อันนี้ เอ เค นี้ก็กากครับผมไม่ใช่ ดี พี ก็ศูนย์นี้ก็กากอันนี้ เอ เค นี่แหละโหดสุดแล้วครับแต่ว่าปืนที่ดูแรงเนี่ยก็จะเป็น อ่า เอ ดับเบิลยู พี อันไหนวะที่หัวห้าร้อยอ่าฮะปืนนี้ปืนนี้ เจอกันในน้องพี่นี่มือ sniper เก่านะฮะ รู้จัก sniper ดาวปะเหาวะ <laughs> นะครับเป็นกันยาวเลยมึง เอ้าเดี๋ยวเดี๋ยวมันตรงไหนวะมาเด้มาเด้มาเด้เฮ้ย โดบยาทันอยู่ เอ้ยกากเอ้ยแม่งแต่ละตัวนี่แม่งซุ่มอยู่ตรงไหนมั่งผมก็ไม่รู้นะฮะแม่งมองไม่เห็นไอ้ส้งติงเดี๋ยวย้ายกูปีนขึ้นไปด้านบนได้จะไปสอยหัวแม่งลงมานะฮะ แล้วก็ต้องหาที่แอบก่อน โอเคเดี๋ยวอย่าให้กูเจอที่นะมึงเดี๋ยวมึงโดนเดี๋ยวมึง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 เดี๋ยวโอเคแล้วก็ไปหาที่ชำแหละเนื้อมันก่อนนะฮะ เจอแล้วเว้ยเจอชื่อแล้วเว้ย เอ้ยน้องชายไอ้น้อง ออกออกมานี่ดิเออไอ้กากเอ้ยเป็นไงล่ะอย่ามาซ่ากับพี่ Yeah bitch yeah bitch เดี๋ยวกระสุนยังเหลืออยู่ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปหน้าบนบ้างนะฮะ ได้ได้ได้เจอแล้วเจอแล้วเอออ้าวกำเบยโอเคนะครับผมก็สำหรับเซิร์ฟเวอร์ Counter Strike C ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับไปเจอกันคลิปหน้าแล้วกันนะฮะสำหรับวันนี้สวัสดีสวีดัสครับผมโอเคไปละบายจ้าวู้ Yeah bitch มาเล่นกันเยอะนะครับ